อันอันอันนี้กี่บาทคะ
สามร้อยหกสิบบาทค่ะ
อันนี้สามร้อยหกสิบบาทนะคะ
ไหนให้ดูชัดๆหน่อยค่ะ อันนี้มันคืออะไรคะ
คีย์บอร์ดค่ะ
ยี่ห้ออะไรคะ
ยี่ห้อ
โลอะไรคะ โลจิอะไร
โลจิค่ะ
Logitech ค่ะ
Logitech ค่ะ
ชิ้นต่อไปเลยค่ะ
อีกแค่สามชิ้นพอนะคะจบแล้ว
ค่ะ
อันนี้กี่บาทคะ
อันนี้เหรอคะ
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบห้าบาทนะคะ เป็นเมาส์นะคะ นี่เมาส์
เมาส์ยี่ห้ออะไรคะ
เฮ้ยยี่ห้อ
โลอะไรคะ
โลจิ
Logitech ปะคะ
Logitech ค่ะ
ไหนดูสินค้าชัดๆหน่อยสิคะ อยู่เฉยๆสิคะ โอเค
หลักเคลนะคะ
บายบายสิคะ
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำใหม่อีกอีกต่อไปนะคะ